สวัสดีครับคุณผู้ชมครับก็กลับมาพบกับรายการปันน้ำใจต้านภัยมะเร็งนะครับรายการที่จัดทำขึ้นโดยมูลนิธิหมอหมูสู้มะเร็งนะครับซึ่งเราได้จัดทำรายการนี้เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งยากไร้นะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผู้ป่วยมะเร็งยากไร้อีกหนึ่งรายนะครับก็คือคุณเทวิกาหรือชื่อเล่นว่าคุณต้อมนะครับก่อนอื่นก็ขออนุญาตสวัสดีคุณต้อมก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อนางสาวเทวิกาจงผ่อนกลางค่ะ ชื่อเล่นชื่อต้อมค่ะ
รบกวนคุณต้อมช่วยเล่าอาการป่วยให้ฟังหน่อยครับว่าตอนนี้เนี่ยป่วยเป็นมะเร็งชนิดไหนนะครับรักษาอยู่ในขั้นตอนไหนนะครับเป็นระยะขั้นไหนแล้วก็รักษาอยู่ในขั้นตอนไหนให้คุณผู้ชมได้เข้าใจคร่าวๆนะครับว่าตอนนี้คุณป้อมป่วยเป็นอะไรกันแน่ครับ
หนูป่วยเป็นมะเร็งเต้านมระยะที่3ค่ะ ตอนนั้นรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ขอนแก่น ให้คีโม8ครั้ง ตอนนี้ย้ายกลับมาที่โคราชมาฉายแสงที่โคราช20แสงค่ะ
ครับ
แต่เดินทางไปกลับ110โล
ครับ
ตอนนี้ฉายได้แสงอยู่เลยค่ะ
ครับก็คือต้องเดินทางไปฉายแสงที่โคราชตลอดเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้ยังไปไปกลับกลับทุกวันหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ ไปกลับทุกวันค่ะ
โอเคยังเหลืออีกกี่แสงครับ
14ค่ะ
ยังเหลืออีก14แสงเนาะก็คือประมาณสัก2สัปดาห์กว่าๆเนาะเพราะว่าเราฉายได้ประมาณสัปดาห์ละ5วันเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคแล้วหลังจากฉายแสงจบคุณหมอวางแผนยังไงบ้างยังกินยาต้านฮอร์โมนต่อไหมหรือยังไงต่อ
หนูไม่ได้ยาต้านค่ะ
อ๋อโอเคเป็นแบบที่ไม่มีตัวรับฮอร์โมนเนาะ
ค่ะ
โอเคคุณหมอก็คงวางแผนแค่ว่าฉายแสงจบนี้แล้วก็รอติดตามอาการเนาะ
ใช่ค่ะ
อยากให้คุณต้อมช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าตอนนี้เนี่ยคุณต้อมเนี่ยที่มาขอความช่วยเหลือจากมูลนิธิหมอหมูสู้มะเร็งเนี่ยตอนนี้เนี่ยมีความยากลำบากในการรักษาเกี่ยวกับโรคมะเร็งเนี่ยอย่างไรบ้างครับ
คือหนูจะลำบากช่วงฉายแสงว่าหนูต้องใช้เงินทุกวัน เพื่อเติมน้ำมันไปกลับ แล้วลูกก็ต้องเรียนหนูมีลูกทั้งหมด4คนนะคะ แล้วมันหมุนเงินไม่ทันมันลำบาก หนูเลยมาขอความช่วยเหลือจากอาจารย์หมอ
ครับ รบกวนถามนิดนึงได้ไหมตอนนี้ยังทำงานอยู่หรือไม่ได้ทำงานตอนนี้ครับ
ทำค่ะอาจารย์หนูยังทำงานอยู่
ทำเกี่ยวกับอะไรนะครับโทษทีพอจะบอกได้ไหมอาชีพอะไรเอ่ย
ได้ค่ะ หนูเป็นผู้ช่วยแพทย์แผนไทย คือเป็นลูกจ้างเป็นผู้
อ่าฮะ โอเค แล้วที่ผ่านมาเวลาต้องไปฉายแสงนี่เราได้ทำงานไหมหรือว่าต้องหยุดงานไปเลย
ทำค่ะหนูไปฉายแสงเสร็จหนูก็กลับมาทำงานเพราะหยุดงานไม่ได้
โอเคเข้าใจแล้วก็คือขอเข้าไปฉายแสงแล้วก็คือกลับมาก็มาเริ่มปฏิบัติงานหลังจากตรงนั้นเนาะโอเคอย่างน้อยๆก็คือตอนนี้ก็ยังมีรายได้ประจำอยู่ใช่ไหมครับ
มีค่ะก็ไปแล้วหนูก็กลับมาทำงาน
ตรงนี้พอจะบอกให้คุณผู้ชมได้เข้าใจได้ไหมว่าการเดินทางในแต่ละครั้งเนี่ยระยะทางไปและกลับเนี่ยประมาณสักกี่กิโลแล้วก็ ใช้ค่าเดินทางเนี่ยอย่างที่บอกเป็นค่าเติมน้ำมันเนี่ยครั้งละประมาณเท่าไหร่ครับ
เดินทางไปกลับ110 กิโลค่ะ น้ำมันเติมทุกวันวันละ500 บาท
โอ้ก็คือเดินทางก็คือไปกลับนี่ก็คือถ้าคำนวณเป็นสมมุติว่าคำนวณเป็นว่าถ้าสมมุติว่าเราเดินทางไปใน1เดือนเนี่ยคิดว่าเป็นค่าใช้จ่ายเรื่องเกี่ยวกับค่าเดินทางเนี่ยประมาณสักกี่บาทได้ครับ ให้คุณผู้ชมได้เข้าใจง่ายๆหน่อย
ก็ประมาณ500ก็ประมาณแบบ3,000นะคะ3-4,000นะคะ
3-4 พันเฉพาะแค่เรื่องค่าเดินทางใช่ไหมที่เป็นปัญหากับเราแล้วเรื่องอื่นมีปัญหาด้วยไหม
ส่วนมากจะมามีปัญหาเรื่องค่าเดินทางฉายแสงนี่แหละค่ะ
เพราะฉะนั้นแปลว่าอีกประมาณ14ครั้งเพราะถ้าจบตรงนี้ไปได้แล้วปัญหาทุกอย่างก็น่าจะคลี่คลายถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ก็ยังทำงานได้อยู่เพราะว่าที่ผมถามอย่างเงี้ยเป็นเพราะว่าเวลาสัมภาษณ์เนี่ยหลายๆท่านเนี่ยคือบางที มีอาการเจ็บป่วยแล้วก็คือแบบไม่ได้ทำงานเลยหรือถ้าเป็นทำงานแบบรับจ้างรายวันบางคนก็คือไปทำงานแล้วขาดงานก็คือขาดรายได้ไปเลยแต่เท่าที่ฟังเนี่ยของคุณต้อมเนี่ยคือว่ารายได้จากเงินเดือนยังได้อยู่ นะครับแต่ว่าแค่ว่าตอนนี้มีปัญหาก็คืออาจจะเงินไม่พอใช้ในช่วงที่เราใช้เงินเยอะมากผิดปกติก็คือช่วงที่เราต้องเดินทางไปและกลับอย่างนี้นะครับอย่างที่ได้ถามไปก็คือต้องไปฉายแสงอีก14แสงก็คือประมาณ2สัปดาห์กว่าๆซึ่งตรงนี้ก็อย่างที่บอกว่าเติมน้ำมันเนี่ยวันละ500เนี่ยหมดทุกวันเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความยากลำบากแต่ว่าเท่าที่ฟังดูเนี่ยในส่วนอื่นก็คือไม่มีปัญหาเรื่องอื่นค่าเช็คค่ารักษาเรื่องค่ารักษาค่ายาค่าอะไรก็คือเราสามารถเบิกได้หมดถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะ
อยากให้คุณต้อมช่วยยืนยันกับผมกับคุณผู้ชมที่กำลังรับชมรายการนี้อยู่นะครับว่าเรื่องราวที่คุณต้อมได้เล่ามาทั้งหมดนี้เป็นเรื่องจริงใช่ไหมครับ
สวัสดีค่ะ นางสาวเทวิกาจงผ่อนกลางนะคะ เรื่องราวที่หนูบอกไปคือ หนูเป็นมะเร็งเต้านมระยะที่3เป็นเรื่องจริงค่ะหนูถึงขอความช่วยเหลือจากพวกพี่ๆ หนูลำบากช่วง
โอเค ผมได้รับฟังเรื่องราวของคุณต้อมนะครับแล้วก็เข้าใจถึงความยากลำบากนะครับซึ่งผมก็ได้จัดตั้งมูลนิธิหมอหมูสู้มะเร็งเนี่ยขึ้นมาเนี่ยเพื่อจะรับเงินบริจาคและผมทำหน้าที่เป็นสะพานบุญในการที่จะส่งมอบความช่วยเหลือเบื้องต้นนะครับไปยังคุณ คนไข้ที่มีอาการเจ็บป่วยเรื่องโรคมะเร็งแล้วก็มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับความยากไร้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย ผมจะได้มอบเงินบริจาคส่วนหนึ่งนะครับไปให้กับคุณต้อมนะครับเพื่อที่จะได้ใช้ในช่วงต้นก่อนนะครับแล้วก็ผมได้ขึ้นเบอร์บัญชีของคุณต้อมนะครับแล้วก็เบอร์มือถือไว้ที่ข้างจอนะครับสำหรับท่านที่รับชมคลิปนี้แล้วอยากจะให้ความช่วยเหลือให้คุณต้อมได้ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากซึ่งก็เหมือนกับเรากำลังวิ่งจะไปถึงสุดทางอยู่แล้วเพียงแต่ตอนนี้เราพบอุปสรรคนะครับถ้ามีคนได้ช่วยเราเนี่ยเราจะได้ผ่านตรงนี้ไปได้เราก็จะได้ถึงเส้นชัยก็คือว่าเราได้รักษาจนจบนะครับก็คือเหลืออีกแค่ประมาณ14แสงเท่านั้นเองก็หวังว่าคงจะได้รับความเมตตาจากคุณผู้ชมนะครับที่สามารถที่จะบริจาคได้โดยตรงไปที่คุณต้อมนะครับในเบอร์บัญชีที่ผมได้ขึ้นอยู่ข้างจอนะครับก็หวังว่าคงจะได้รับความช่วยเหลือเพิ่มเติมไปนะครับเพื่อให้ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากตรงนี้ไปได้นะครับแล้วก็ขออนุญาตเป็นกำลังใจนะครับให้สามารถ ต่อสู้กับโรคมะเร็งนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เหลืออีกนิดเดียวก็จะถึงเส้นชัยแล้วนะครับแล้วที่เหลือหลังจากนั้นก็คาดว่า เราก็จะได้กลับมาใช้ชีวิตตามปกติกลับมาทำงานได้เต็มที่ดูแลลูกทั้งหมด4คนได้อย่างเต็มที่นะครับแล้วก็จะได้ไม่ต้องมีรายจ่ายเพิ่มเติมที่เราจะต้องเอาไปใช้สำหรับเรื่องเกี่ยวกับมะเร็งอย่างเงี้ยที่เราต้องเป็นปัญหาอย่างทุกวันนี้นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณต้อมด้วยนะครับแล้วก็คงจะไม่รบกวนเวลาคุณต้อมนะครับก็ขออนุญาตที่จะลาคุณต้อมเลยนะครับ สวัสดีครับ